สู้ต่อไป ด้วยใจที่รักกัน ทำวันนี้ ให้ดีเพื่อคนรุ่นต่อไป ขอพวกเราทุกคน ร่วมมือร่วมใจ ให้นิยม ทำดีเช่นนี้ตลอดกาลสู้ต่อไป ด้วยใจที่รักกัน ทำวันนี้ ให้ดีเพื่อคนรุ่นต่อไป ขอพวกเราทุกคน ร่วมมือร่วมใจ ให้นิยม ทำดีเช่นนี้ตลอดกาลแผ่นดินนี้ คนไทยน้ำใจงดงาม
เป็นเพลงที่สร้างพลังที่ดีให้กับตัวเองมากๆเลยนะคะดิฉันชอบเพลงนี้มากที่สุดเลยเวลานี้เวลาเปิดแล้วก็จะรู้สึกว่าเราโชคดีมากที่เราเกิดมาเป็นคนไทยเราโชคดีมากที่เราได้ทำอะไร ในสิ่งที่เราอยากทำนำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นๆนะคะอาจจะช่วยอะไรสังคมไม่ได้มากนะคะเอ่อเพราะว่าด้วยหลายๆอย่างแต่ว่าดิฉันก็พยายามอยู่ในโหมดในหน้าที่ของตัวเองที่ทำอยู่ในแต่ละวันเนี่ยให้ดีที่สุด ให้ มีประโยชน์กับชุมชนกับท้องถิ่นกับสังคมให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะเวลาที่เราทำอะไรแบบเต็มที่เราก็จะรู้สึก ไม่เสียใจ นะคะกับสิ่งที่เราเจอเพราะว่าสิ่งที่เราเจอในเวลานี้เนี่ยเราไม่ได้เจอคนเดียวนะคะคนอื่นๆเขาก็เจอปัญหาต่างๆที่เข้ามาในแต่ละวันแน่นอนมันก็มีความแตกต่างกันในแต่ละอาชีพแต่ละสาขาแต่ว่า ดิฉันก็บอกตัวเองเสมอว่า ไปต่อ <laughs> สู้จะเจออะไรก็แล้วแต่ก็เออพยายามทำให้ตัวเองมีพละกำลังใจที่ดีในแต่ละวันนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เป็นคนฟังอินดี้ของสุภาวดีด้วยจะฟังแบบแอบฟังเงียบๆไม่บอกไม่กล่าวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หรือแบบเวลาไปไหนมาไหนแล้วแบบพอเห็น ชื่อนี้คุ้นๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแอบสบตานิดนึงแล้วก็อมยิ้มอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่กล้าถามว่ากลัวดิฉันจะ อะไรอย่างเงี้ยเออจะถามคือจริงๆแล้วเวลาคุณที่เจอดิฉันข้างนอกเนี่ยค่ะคุณทักดิฉันได้นะดิฉันไม่ได้กัดนะอาจจะดุนะ เออเหมือนน้องหมาที่บ้านแต่ว่าดิฉันก็พร้อมที่จะเป็นมิตรกับทุกคนนะคะเพราะว่าเอ่อเราต้องเป็นมิตรกันในยามนี้เพราะบางทีเราได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเออเวลาอะไรที่เราจะช่วยคนอื่นได้เราก็อยากช่วยไงเออนะเหมือนเวลาที่คนอื่นเขายื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือเรากูลีกูจอเดี๋ยวจัดให้พี่เดี๋ยวอย่างงู้นอย่างนี้แบบอะไรเราก็จะรู้สึกแบบดีใจเวลาที่เรา ลำบากและมีคนช่วยเหลือเราเพราะฉะนั้นเวลาที่ดิฉันพอจะช่วยเหลืออะไรคนอื่นได้ก็อยากทำทำแบบที่ตัวเองทำได้ด้วยนะแบบคือเวลาที่คนอื่นเขาทำเราก็ทำไม่ได้ไงเพราะว่าอาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยมากนักเราทำแบบคนอื่นเขาไม่ได้ก็ไม่ว่ากันเราก็ทำในสิ่งที่เราทำได้เราก็สบายใจนะคะอย่างบทบาทของตัวเองก็คือส่งเสียงทักทายส่งข้อมูลนำเสนออะไรที่จะเป็นประโยชน์กับคนในท้องถิ่นคนสงขลาของเราดิฉันก็จะทำให้ดีที่สุดเต็มกำลังความสามารถให้มากที่สุด